เวลา สิบสองนาฬิกาสี่สิบสองนาทีวันนี้ พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายาในสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร เสด็จไปยังองค์การบริหารส่วนตำบลขุนหาญ อำเภอขุนหาญ จังหวัดศรีสะเกษ ทรงติดตามการดำเนินงานโครงการตำบลนมแม่เพื่อสายใยรักแห่งครอบครัวขุนหาญ ซึ่งดำเนินงานภายใต้วิสัยทัศน์ นมแม่สร้างเด็กขุนหาญภาคีร่วมสานทุกบ้านมีรายได้ มีครอบครัวต้นแบบนมแม่และศูนย์ประสานงานตำบลนมแม่ เป็นแหล่งเรียนรู้ชุมชน ปัจจัยแห่งความสำเร็จ เกิดจากการใช้ครอบครัวเป็นจุดเริ่มต้นการพัฒนา โดยได้รับความร่วมมือจากภาครัฐ เอกชนและประชาชน ส่งผลให้อัตราการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่อย่างเดียว หก เดือนมีแนวโน้มเพิ่มขึ้น จากร้อยละ ห้าสิบเจ็ดจุดเจ็ด ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เป็นร้อยละ หกสิบห้าจุดสอง ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จากนั้นเสด็จไปทอดพระเนตรกิจกรรมของศูนย์ประสานงานตำบลนมแม่ ณ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล ค้อปอ ประกอบด้วยกิจกรรมต่างๆ อาทิ การแสดงนิทรรศการข้อมูลแม่และเด็กตำบลขุนหาญ แผนที่เดินดิน แผนที่ทางเดินยุทธศาสตร์ ข้อตกลงร่วมของชาวบ้าน การกำกับติดตามงานและผลการดำเนินงาน รวมทั้งยังมีมุมแม่มือเก่าสอนแม่มือใหม่ และมุมภาคีร่วมสานทุกบ้านมีรายได้ เป็นการร่วมมือกันของสมาชิกเพื่อทำกิจกรรมสร้างอาชีพเสริม อาทิกลุ่มผลิตเสื่อใบเตย นำเตยหนามาแปรรูปเป็นเสื่อขนาดต่างๆ จำหน่ายในราคา หนึ่งร้อยถึงสามร้อยห้าสิบ บาท โดยมีพ่อค้ามารับซื้อถึงพื้นที่ มีสมาชิก หนึ่งร้อยห้า คน กลุ่มผลิตผ้าทอมือ กลุ่มแปรรูปข้าวหอมมะลิค้อปอ รวมถึงผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพแม่และเด็ก ประกอบด้วยพืชผักชนิดต่างๆ ที่มีคุณประโยชน์ต่อแม่หลังคลอด อาทิลูกยอมีสรรพคุณช่วยขับน้ำคาวปลาและบำรุงเลือด หัวปลีช่วยบำรุงน้ำนม และหญ้าแห้วหมูช่วยบรรเทาอาการปวดหลังคลอด โอกาสนี้ทรงเยี่ยมราษฎรที่เฝ้ารับเสด็จ ก่อนจะทรงเยี่ยมบ้านสมาชิกกลุ่มสี่ครอบครัว ซึ่งเป็นหญิงตั้งครรภ์และหญิงหลังคลอด ประกอบด้วยครอบครัวนางลำพองยาคำ นางกนกพรทองมน นางยานวรรณแก้วลอย และนางสาวนันทิดายาคำ สมาชิกทุกรายมีความตั้งใจเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ให้นานที่สุดโดยมีสามีและสมาชิกในครอบครัว อาทิปู่ย่าตายายช่วยกันเลี้ยงดู เพื่อเสริมสร้างความอบอุ่นในครอบครัว นอกจากนี้สมาชิกบางรายได้ปลูกพืชผักสวนครัวรอบบ้านไว้รับประทาน รวมถึงเพาะเห็ดฟางจำหน่ายสร้างรายได้เสริม โอกาสนี้ประทานสิ่งของเยี่ยมสมาชิกทั้งสี่ครอบครัวด้วย